ท่านเปาครับไทบ้านมาฟ้องว่าเนื้อหมูนี่แพงคัก เนื้อหมูแพงซั่นบ่แสดงว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่เฮาสิได้ฆ่าไก่สองตัวนั้น สั่งจันเจ้าฆ่าไก่โลด ท่านเปาคิดว่ารัฐบาลสิแก้ไขจังใดครับ เดาบ่ยาก บอกพี่น้อง ไปตัดไม้มาเฮ็ดคอกหมูเจ้าสิได้เลี้ยงหมูตัวบาท ตอนหาเสียงบอกไทบ้านว่า ยางราคาโลละหกสิบห้าบาท ขายมื้อวานนี่เศร้าสามบาท มีสีจะได้กินฮอดงามันพุ่นโลละเศร้ากว่าบาทจังไดสิพ่อค่าเรียกเพิ่นบาทนี่เราแห่งฝันดูอยู่
อันท่านเปาครับท่านเปาครับจะฟังก่อนจะเพื่อเป็นป่าอยู่บ่ครับท่านเปาครับเทศบาลมาบอกว่าไข่ไก่ขึ้นราคา
ไข่ก็ขึ้นราคาสันบ่
แม่นแล้วครับ
โอ้ย ไปบอกจันเจ้าจะเพิ่มขาไก่สองตัวนั้น
แต่ว่าเขาข้างน้ำห้อนเลยนะครับท่านเปามันสิระงับได้จังได
น้ำห้อนที่ข้างกันเอามาส่งโอวัลติน
แล้วใบมะขามนี่นะครับท่านเปาเสียจังไดดีครับมาหวดมาเลยเลยครับ
ใบมะขามสันบ่ เอามาฝนเหรียญดำก็ได้ตัวเดียว
แล้วพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเสียจังไดดีครับท่านเปาเก็บมาหลายครั้ง
คันว่าสิต้มไก่ก็เร็วคักพวกปลอมนี่ก็ได้
แล้วเรื่องราคาหมูแพงรัฐบาลเพิ่นจะแก้ไขจังไดครับท่านเปา
อย่าบอกนะว่าสูสิเอาไปเป็นนโยบายสมัยหน้าน่ะ